สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็เดินทางกลับจากอำเภอทองผาภูมิมา ก็จะทางผ่านเราก็จะมาเจอบริเวณสันเขื่อนเขาแหลมนะครับ หรือว่าเขื่อนวชิราลงกรณ์นะครับ ก็ช่วงเวลาเย็นพอดีนะครับ แดดไม่ร้อนมากเรามาเดินชม วิวสันเขื่อนนะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวนักเดินทางต่างๆนะครับ แวะเวียนเข้ามา จอดพักรถหรือว่ามาถ่ายรูปบรรยากาศสันเขื่อนเขาแหลมนะครับ อยู่พอสมควรนะครับ วิวก็จะเป็น ท้องน้ำกว้างๆนะครับโอบล้อมด้วยภูเขานะครับ แล้วก็จะ มีสันเขื่อน ซึ่งเป็น ก็เป็นทางผ่านระหว่างอำเภอ ทองผาภูมิไปยังจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ส่วนหนึ่งก็จะแวะมาแล้วก็จะไปต่อที่สังขะก็ได้นะครับ มันเป็นทางแยกด้านหน้า นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ
จะมีฉันสู้เคียงข้างเธอนะเอออยู่แบบนี้